สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันนะคะวันนี้เราจะมาย่างขนมจากกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของขนมจากนะคะ ในนี้ก็จะมีมะพร้าวนะคะ มะพร้าวขูดด้วยกระต่ายนะคะ เป็นมะพร้าวทึมทึกนะคะ แล้วก็มีแป้งนะคะ วันนี้เราใช้แป้งสดทำจากข้าวเหนียวดำนะคะ เป็นข้าวเหนียวดำแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ กะทิเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ตอนนี้ก็มาดูวิธีการห่อค่ะ ขยับหน่อยนะคะ ดูนะคะวิธีการห่อ อันนี้ก็เป็นใบจากนะคะ ใบจากเราก็เลือกเอาใบที่กว้างๆนะคะ จากนั้นเราก็เอา2ใบนี้มาต่อกันค่ะ เพื่อเราจะได้กว้างนะคะ แล้วก็จะมีเอาไม้กลัดนะคะ กลัดค่ะ กัดตรงกลางค่ะ หัวท้ายค่ะ 3 กลัดนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ กัดอันนี้อีกอัน อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ นะคะ แล้วก็กัดค่ะ เราจะได้จากที่กว้างขึ้นค่ะ นะคะ จะได้ห่อได้สะดวก จากนั้นนะคะ เราก็จะมาห่อนะคะ ในเตานี้เราก็ห่อย่างไปแล้วนะคะ เนี่ย กลับไปกลับมาค่ะ เดี๋ยวกลับอันนี้นิดสักนิดหนึ่ง แห้งแล้วค่ะ นะคะ ถ้าชอบเกรียมมากก็ นานๆหน่อย อิงไว้นานๆ ช้อนหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ เอาทั้งด้านขวานะคะ เข้าไปก่อนนะคะ และด้านซ้ายปิดเข้ามาค่ะ เย็บหัวท้ายก่อนค่ะ ไม่กลัดค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ ก็หัวท้ายนะคะ เย็บไปค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำไหลออกมานะคะ กันไว้ก่อนค่ะ นะคะ จากนั้นตรงกลางอีกอันหนึ่งค่ะ กดค่ะ เพื่อไม่ให้ออกนะคะ อาจจะมีน้ำไหลบ้างเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็ลงไปย่างค่ะ ย่างนี้นะคะ ดูอีกสักห่อนะคะ ช้อนเดียวนะคะ ละห่อนี้นะคะ ห่อละ2คำนะคะ กัดค่ะ ใช้ไม้กลัดกลัดนะคะ หัวท้ายนะคะ กันเพื่อไม่ให้น้ำออกก่อนนะคะ ตรงกลางเราก็กัดทีหลังได้นะคะ หรือใครถนัดจะตรงกลางก่อนก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ สุดแต่ว่าถนัดนะคะ มีน้ำไหลนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้ววางลงไปค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ เอามาวางข้างๆค่ะ อิงเอาไว้ค่ะ ขออีกสักห่อนะคะ ข้าวเหนียวดำนี่จะหอมนะคะ วันนี้เราทำด้วยข้าวเหนียวสดนะคะ ข้าวเหนียวดำนะคะ แล้วก็มือโม่นะคะทำสดๆค่ะ ดีต่อสุขภาพค่ะ ง่ายๆค่ะทำกินเองก็ได้นะคะ ไม่ยากค่ะ ย่างไปกินไปนะคะ ขนมจากต้องกินอุ่นๆนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ เย็นก็อร่อยแต่อร่อยคนละแบบนะคะ สุดแต่ชอบจ้ะ นะคะอ่ะ อันนี้นะคะ วางลงไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะห่อให้หมดนะคะ ตอนนี้มาดูค่ะ เวลาเราย่างไปนี้นะคะ เราก็กลับนะคะ เอาข้างบนลงข้างล่าง ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ แต่ถ้าใช้ชอบเกียมมากก็มาวางอิงๆไว้ข้างนี้นะคะ นะคะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ สองข้างนี้ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะย่างให้หมดนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาสุกแล้วนะคะ ขนมจากนะคะ ถ้าเราอยากได้เกรียมๆเราก็ย่างแห้งๆแบบนี้ค่ะ นะคะ บางคนชอบเกรียมนะคะ แต่ว่าถ้าบางคนไม่ชอบเกรียมก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีฟันหรือฟันน้อย ก็เอาแบบนี้ค่ะ แห้งๆอย่างนี้นะคะ แต่ไม่เกรียมมากนะคะ อย่างนี้ก็อร่อยค่ะ อร่อยคนละแบบนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็อาจจะมาแกะนะคะ แกะเสิร์ฟค่ะ อย่างนี้นะคะ นิ่มก็มีนะคะ ก็ได้ค่ะ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็น่ารักค่ะ ค่ะ อันนี้วางก่อนนะคะ ตอนนี้ถ้าเราจะเสิร์ฟนะคะ ขนมจากนี่จริงๆมันต้องแกะกินเองนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ เราก็อาจจะมาตกแต่งสักหน่อยหนึ่งค่ะ ตกแต่งหัวท้ายให้ดีนะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้วก็จัดเรียงนะคะ ขนมจากนี้นะคะ ผู้ทำนี่ผู้กินนี่ต้องแกะกินเองนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ นะคะ แป้งข้าวเหนียวดำนี่จะอร่อยนะคะ หอมค่ะ โดยเฉพาะเราทำด้วยแป้งสดนะคะ จะหอมมากนะคะ อาจารย์5อันพอ ถ้าหนึ่งก็2อันก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นแป้งนะคะ อย่ารับเยอะนะคะ เอาพอประมาณ นะคะ ค่ะ 4แล้วนะคะ จะจัด5อันนะคะ จัดไว้สัก5อันนะคะ อันนี้เราก็จะย่างต่อค่ะ ให้เกรียมๆหน่อยนะคะ นะคะ กลับค่ะ พอเวลากลัวจะไหม้ก็กลับนะคะ พลิกกลับนะคะ อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวก็ตะแคงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สุกแล้วค่ะ ขนมจากนะคะของเรานะคะ ในวันนี้ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขนมจากค่ะ เดี๋ยวขอไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้ ขนมจากข้าวเหนียวดำนะคะ ติดตามให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ขนมจากค่ะ หอมค่ะ หอมหวานมันนะคะ หอมหวานมันนะคะ หอมหวานมันค่ะ หอมหวานมันนะคะ ขนมจากค่ะ พังลูก ขนมจากค่ะ สวัสดีค่ะ